ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ยืนยันนะครับว่าจับได้หมดทุกชุดสังหารยิงผู้ใหญ่บ้านฆ่ายกครัวแล้วครับขณะนี้นะครับระหว่างขยายผลสาวตัวผู้บงการหรือว่าผู้ร่วมขบวนการอื่นนะครับว่ามีอีกหรือไม่เตรียมที่จะแถลงข่าวในช่วงบ่ายวันนี้ครับ จากกรณีเหตุกลุ่มคนร้ายใช้ยานพาหนะสองคันแต่งกายชุดลายพรางคล้ายทหารพร้อมอาวุธครบมือบุกบ้านของนายวรยุทธ์สังหลังผู้ใหญ่บ้านเขางามหมู่หนึ่งตำบลบ้านกลางอำเภออ่าวลึกก่อนจ่อยิงศีรษะคนในบ้านเสียชีวิตทั้งหมดแปดรายได้รับบาดเจ็บสามรายเกิดเหตุเมื่อเที่ยงคืนวันที่สิบกรกฎาคมที่ผ่านมานะครับซึ่งพบว่าคนร้ายนั้นมีการวางแผนมาเป็นอย่างดีใช้เวลาอยู่ในบ้านที่เกิดเหตุนานหลายชั่วโมงเพื่อทำลายหลักฐานต่างๆโดยเก็บฮาร์ดดิสก์ที่บันทึกภาพกล้องวงจรปิดหรือแม้แต่ปลอกกระสุนปืนทำให้ยากแก่การติดตามตัวคนร้ายครับในช่วงค่ำวันที่ สิบห้า กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ได้บินด่วนกลับมาที่จังหวัดกระบี่ครับอีกครั้งหลังเดินทางกลับไปเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเพื่อกลับมาสอบปากคำผู้ต้องสงสัยในคดีฆ่าแปดศพซึ่งมีรายงานนะครับว่าทางชุดกองปราบปรามได้ควบคุมตัวได้แล้วรวมสี่คนพร้อมยึดรถของกลางคือ Toyota Fortuner หนึ่งคันและ Toyota Yaris อีกหนึ่งคันที่มีร่องรอยถูกทำสีแปลงสภาพเจ้าหน้าที่ได้นำตัวผู้ต้องสงสัยทั้งหมดมาทำการสอบปากคำที่กองพันทหารราบที่หนึ่งกรมทหารราบที่สิบห้าอำเภอคลองท่อมจังหวัดกระบี่ครับโดยทางเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องนั้นได้นำหลักฐานต่างๆมายังค่ายรอสิบห้าพันหนึ่งเพื่อใช้ประกอบในการสอบปากคำผู้ต้องสงสัยแล้วก็คลายปมประเด็นที่เกิดขึ้นทั้งหมดครับ หลังเจ้าหน้าที่ทหารนะครับ อาศัยมาตรา สี่สิบสี่ บุกเข้าจับกุมพลเรือนซึ่งเป็นผู้ต้องสงสัยในคดีนี้สี่คนโดยจับกุมในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตจังหวัดนครศรีธรรมราชและพังงาเบื้องต้นทราบว่าผู้ต้องสงสัยสามคนเป็นชายเป็นชาวจังหวัดพังงานะครับแล้วก็อีกหนึ่งคนมาจากตำบลคลองหินอำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่เบื้องต้นหนึ่งในผู้ต้องหาก็ให้การรับสารภาพนะครับว่าไม่ได้เจตนาฆ่าแต่พลั้งมือจนเหตุบานปลายครับ
อย่างไรก็ตามนะคะ เจ้าหน้าที่ได้มุ่งปมไปที่ประเด็นการรีดทรัพย์ เนื่องจากมีรายงานว่ากลุ่มคนร้ายนึกว่าผู้ใหญ่บ้านมีเงิน วันเกิดเหตุจึงทำทีแต่งกายชุดเจ้าหน้าที่แซงบุตรตรวจค้นบ้านผู้ใหญ่บ้าน เมื่อผู้ใหญ่บ้านปฏิเสธว่าไม่มีเงินอยู่ที่ตัวแล้ว โทรศัพท์บอกให้เพื่อนสนิทคนหนึ่ง ซึ่งเป็นผู้มีฐานะในพื้นที่เดียวกันกับผู้ใหญ่บ้านให้ช่วยนำเงินมาช่วยไถ่ชีวิต แต่ปรากฏว่าทางปลายสายไม่ได้นำเงินมาไถ่ให้ ขณะที่คนในบ้านเห็นหน้าคนร้าย จึงเลยเถิดไปสู่การฆ่าปิดปากฆ่ายกครัว เพราะคนในบ้านเห็นใบหน้ามือปืนหมดแล้ว ซึ่งตอนหลบหนีคนร้ายได้เลี่ยงใช้ถนนสายหลักเพื่อหลบกล้องวงจรปิด โดยเปลี่ยนไปใช้ถนนสายรองในท้องถิ่นแทน กระทั่งถูกตามจับได้อย่างกล่าว ต่อมาเมื่อเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสี่สิบนาทีนะคะพลตำรวจเอกจักรทิพย์ได้พากองทัพสื่อจำนวนมากไปดูจุดที่เกิดเหตุโดยเดินทางออกจากพื้นที่จังหวัดกระบี่ข้ามไปยังจังหวัดพังงาเขตรอยต่อจังหวัดภูเก็ตก่อนที่จะพาสื่อไปดูจุดที่คนร้ายนำรถเก๋งโตโยต้ายาริสสีบรอนเทาทะเบียนกไก่คอควายห้าสามสามกระบี่ของภรรยานายวรยุทธ์ผู้ใหญ่บ้านไปเผาทำลายหลักฐานในสวนปาล์มแห่งหนึ่งในพื้นที่หมู่สามบ้านในงกตำบลตากแดดอำเภอเมืองจังหวัดพังงา ส่วนจุดที่สองนะคะในพื้นที่หมู่สองบ้านสวนพริกตำบลตากแดดอำเภอเมืองจังหวัดพังงาเป็นกระท่อมไม่มีเลขที่กลางสวนยางพาราโดยหนึ่งในแก๊งคนร้ายสวมหมวกไอ้โม่งมาชี้จุดที่นำปืนไปฝังดินทิ้งเอาไว้ก่อนพลตำรวจเอกจักรทิพย์จะกล่าวตอบคำถามสั้นๆกับผู้สื่อข่าวว่าขณะนี้ได้ดำเนินการจับกุมผู้ก่อเหตุไว้ได้ทั้งหมดแล้วกำลังอยู่ระหว่างการสอบสวนขยายผลสาวตัวผู้บงการหรือตรวจสอบว่ามีผู้ร่วมขบวนการรายอื่นอีกหรือไม่ส่วนผู้ต้องสงสัยที่นำมาชี้จุดเป็นผู้ที่มีความสนิทสนมกับหัวหน้าชุดทีมสังหารเป็นอย่างดีโดยเตรียมแถลงผลการจับกุมในช่วงตอนสาย
ผู้สื่อข่าวนะครับรายงานเพิ่มเติมว่าจุดที่สองที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินั้นพาไปชี้จุดก็ได้พบหลักฐานเพิ่มเติมอีกหลายอย่างไม่ว่าจะเป็น memory card ห้าชิ้นกุญแจมือถุงมือสองชั้นป้ายทะเบียนรถอาวุธปืนจุดสามแปดจำนวนสองกระบอกขนาดจุดสามห้าเจ็ดจำนวนหนึ่งกระบอก ซี แซด เก้ามิลลิเมตรจำนวนหนึ่งกระบอกรวมทั้งมีอาวุธปืนคล้ายปืนสงครามนะครับอีกสองกระบอกนอกจากนี้ยังพบกระสุนปืนขนาดต่างๆอีกจำนวนหนึ่งนะครับส่วนอาวุธที่ใช้สังหารผู้ใหญ่บ้านกับครอบครัวนั้นเป็นปืนของผู้ใหญ่บ้านเองซึ่งพบในที่เกิดเหตุตั้งแต่วันแรกแล้วครับ